พระพุทธบรมมงคลาธาตุจักราชเจดีย์ ในพระสังฆราชูปถัมภ์ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวัดป่าจักราช ตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ออกจากตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา ตามทางหลวงหมายเลข สอง สอง หก ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร แยกขวาตรงเข้าอำเภอจักราช ประมาณ สอง กิโลเมตร ลักษณะของพระมหาเจดีย์ เป็นโลหะสแตนเลส ประกอบเป็นฐานบัวกลุ่มถึงยอดพระมหาเจดีย์ การออกแบบผสมผสานแนวคิดเทคโนโลยีด้านวัสดุร่วมกับนวัตกรรมทางสถาปัตยกรรม สะท้อนศิลปะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ความเป็นมาต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เจ้าอาวาสวัดป่าจักราช ท่านพระวินัยรักขิต และพระพุทธศาสนิกชนชาวจักราช ได้คิดริเริ่มสร้างพระมหาเจดีย์ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาส ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ครองราชสมบัติครบ หกสิบ ปี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับพระเมตตาจากพระธรรมวิสุทธิมงคล มาวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ การดำเนินการก่อสร้างยังอยู่เพียงรากฐานเท่านั้น พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอจักราช และคณะศิษยานุศิษย์ในพระธรรมวิสุทธิมงคล นำโดยแพทย์หญิงอมรามลิลา ได้เข้าฟื้นฟูโครงการและดำเนินก่อสร้างต่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขณะการดำเนินการได้มีหนังสือกราบทูลสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า ขอพระเมตตาประทานพระบรมสารีริกธาตุ และพระนามพระมหาเจดีย์ และพระนามย่อ พระองค์ทรงโปรดพระเมตตาถวายพระนาม และประทานพระบรมสารีริกธาตุ ให้อัญเชิญมาประดิษฐานในพระมหาเจดีย์ และทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้จัดพิธียกยอดพระมหาเจดีย์สแตนเลส ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมทั้งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ อัฐธาตุของพระธรรมวิสุทธิมงคล บุรพาจารย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สาม มีนาคม พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ขอเชิญพุทธศาสนิกชน และบุคคลทั่วไปเข้าเยี่ยมชมและสักการะ ทำบุญอธิษฐานจิตตามบารมีของท่านได้ นอกจากจะได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ท่านยังจะได้กราบพระพุทธบรมโลกนาถ จักราชประชาธรรม ซึ่งประดิษฐานอยู่บนชั้นสอง ใต้พระมหาเจดีย์รอบนอก จะมีท่านท้าวสักกเทวราช และท้าวจตุโลกบาล ทั้งสี่ส่วน ชั้นล่างจะเป็นลานกว้างให้นั่งปฏิบัติธรรม และปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา โดยรอบก็จะมีรูปปั้นพระอรหันต์ แปดสิบ รูป และพระประจำวันเกิดให้บูชาได้อีก